เออ
เอาเบิ่งกันหาอาดแดงบ่
แดงอยู่
บัว
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้แต่ว่าได้
มันแจงจากของให้แจงซื้อเลยนี่
ว่าแต่ดีมากแต่สวนมันน่ะนะ
เอาเบิ่งกันน่ะ
สุกอยู่
ได้อยู่
วะแค่ว่าสุก
เออเอาไปแช่เย็นๆกิน
เอามาอีกสองลูก
เอามา
เลือก
เอามา
เลยเจ๊
วันนี้มันมีอีกลูกหนึ่งพ่อดอนจะบอก ตูดมันจะชิดชิดๆกัน
นั่นล่ะเด็ดมาแล้ว
เอามาอีกนี่ไม่ใช่
พอพอแล้ว เดี๋ยวปูทำได้
นี่
ให้อีก
ครับค่าจ้างให้ผู้อื่นค่าจ้างของแตงโมเรียกเรา
เราไม่นี่
อืมโอ้หน่อย
มันเรื่องกับเพื่อนมันกัน
หน่อยก็เบิ่นอาร์ตไป ไปเที่ยวอะไร
เออเดี๋ยวบุญไว้ค่ะ
เนี่ย
อืม
ไปเที่ยวรถมิสันไหม
แต่เรามีเงินว่ะ
อืม
ห้าเบียด
เขาไปกินฮอดไอติมเซเว่นเซน
โอ้อยากกินไม่ได้ไอติม
แดงกินบ่ได้
ไอ้ยันรถมันไหมล่ะ
ได้รู้ที
เซเว่นเซนเนาะไอติมเขายางหา
สามโมหาสี่สี่หน้าซอซื้อหาร้อยสามหมื่น
เออปาดเลยลูกโน
แล้วถึงไม่แล้วมีหลาย
คุณก็หนาวปาด
อหย่าง อหย่าง
เลย
แล้วถึงไม่แล้วมีหลาย
เอออย่าบอกโอ้
หาร้อยสามหมื่นเออว่าได้ซื้อว่าได้ซื้อเอาอยู่แต่หน่อยแล้วไม่ได้ซื้อ
คือบ่เสือทำลูกโน
บ่ยันบ่ออก
ออกซ้ำ
ออกซ้ำ
มันก็บ่ซื้อเอามันโศกอะ
ยันยันบ่ออกเพิ่นบ่ซื้อ
ก็ออกก็ซื้อแม่มรถเป็นสัตว์สิบบาทนึงน่ะ
โอ้ย
แต่กูก็ยังซื้ออยู่
ซื้อ บ่ซื้อสิบบาทแล้วซื้อร้อยหนึ่งคุ้มร้อยเลย
อันนี้ต้นอะไรสัมภาษณ์จะอัปเดต
จักบ่รู้คือกันเลย
ซื้อได้อย่างนั้น
ผักแก่นขม
อัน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  อันคู่สีหยังเนี่ย
ฮะ
ยาม
อืม
อันคู่สีหยัง
คือห้าร้อยสามหมื่น
คู่สีหยัง
ครูก็สิครูสีเขียวตัวมึงสอนแม่มหยัง
เอานี่แหม่นี่แหม่สีหยังเนี่ย
สีเขียว
สีเขียว
นี่
สีเขียว
เออ
ให้หน่อย
ฮะ
ไปถามว่า อันนี้คู่สีหยัง
เขาเรียกลวง ห่วงมัน
น้องครู
อันนี้เขาเรียกคุ
สีเขียว สีเขียว เออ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 
ลุงกุลุงหนูหมานมาไปเก็บของห้างขายลุงหนูหมานบ่
งัวข่อยมีขวดว่าใครเจ้าขวดหนึ่งเดี๋ยวเจ้าบาท
ว้าวันนี้อะไรหาที่ตัง
หาจิบตังค์เออ
เอาบาทข่อยเอาไปหลายๆข่อยเอาไปหลายๆก็ได้ยี่สิบบาทหนึ่ง
สองขวดบาทด้วยสองขวดบาท
เว้ยโอ้ดี
สองขวดบาทสองขวดบาทต้องหามาสองขวดจังจะได้บาทหนึงขวดละหาจิบตังค์เนาะ
ขวดน้อยขวดแน่ไม่ยับ
มานับว่าต้องเป็นขวด
แล้วขวดผ่านเครื่องนับว่าน
บ่
โอ้ยคือว่านับ
เราไม่ก็แบบนั้น
เอามันสีร้ายก็เก่าเนาะ
มันบ่เป็น
บ่
ผักแก่นขม
เอาขวดบาทข่อยมีขวดอยู่กระสอบหนึ่ง
สะเดาดิน ลวกกินกับบองปลาแดกหน่อยนะยาย
กระสอบหน่อย เจ้าก็บอกขวดละบาทแหม
บองปลาแดกไว้มื้อเช้า
เนาะ
หลายของเนี่ย
อืม ไม่มีอะไรเขาก็บอกเขาบอกว่าเขาบอก
ป๊าก็ฮ้อนคักแท้อาบ
เอาโคตร
อืมขอได้เด้อขอบาท
เก็บสะเดาดิน
ไปเก็บขวดซอยให้ไป
ที่เก็บยืน
สองขวดบาทเออเก็บไปเลยสองกระสอบเอาไปเฮียนจอยเลย
เอาไปรถ
จักบาทต้องตกลงราคาก่อน
แล้วคนล่ะ
นะ
แล้วคนล่ะ
เนี่ย
คนเนาะเงินน่ะ
ก็ลุงหนูเดี๋ยวแล้วสิใจ
เอาก็เราไม่อยากไว้เนาะ
อ๋อก็ถามแล้วจักบาท
เจ้าบาท
จักสอบ
สองขวดสองเอ้ยว่า
เอาโทษ
บ่มันเป็นรักของพญาบอยมาขายติ
สองขวด
เออตายวะ
อืมว่าของพญาบอยบ่
ยังก่อน
ของลุงบอยบ่
เอาไป
ขวดอะ
ก็ก็อยู่ค่อยเล็กข่อยคักตัวนี่
ติ
มึงหาแม่งไปว่าไปเป็นโลด
ปัญญาเอาเลยพักกันนี่ไหม
อร่อยนะอะ
โอ้ยผมไปแล่นอยู่
เคยกินอยู่เหรอ
ไม่ปวดตอนนั้นเราเอียงก็เราหนึ่งกินดิ
ผู้ใด
ผมขอรออยู่ยำเอาไปให้อะ
มันเป็นยา
จนว่าค่ายถิ่มไหมผมก็คักก็ยาพาราอีก
กูบ่ได้เอาให้หลานมึงกินดิล่ะกูให้กูสามพัน
เอาที่ภาษาเขาเขาเขาถึงแกนหาวะ
สแกน
เอาคือเขาเขาเอาวัดสอด
สแกนเหมือนเดิมจ้า
สอดมาด้วย
แต่ก่อนได้อยู่ข่อยบ่ไปเอาแล้วเพราะเพิ่นสแกนหน้ามาไปเอาเรือนพ่อใหญ่โจเหรอให้ไอ้นั่นมาเอา แต่กี้เขาบ่สแกนเขาสแกนหมดแล้ว
แม่แล้วเนาะว่าว่ากูไปเจนาถึงหัน
มึงจะพอไป
ไปดูของเป็น
ไปไปเอาขวดแล้วไปอยากได้เงิน
พยาบาลว่าเงี้ยเขานั่นเอง
ได้สแกนเบิดแล้วล่ะ
โมเมนต์เห็นเห็น
เจ้าลองไปเบิ่งติล่ะมื้ออื่นน่ะ
เนาะอย่าไปไหนเยอะเลยล่ะเอาไปเออเอาไป
เออ ไปเบิ่งบุญผะเหวดนำ
ไม่บ่ได้
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ จั่งไปกดเบิ่งหมอลำนำพอดีตั่วลุงโน่
ก็ว่าอยู่ว่าคือเหมือนเดี๋ยวข่อยเดี๋ยวขวดมาขายให้เจ้าเจ้าไปเตรียมพร้อมเลยไป
ไปไปให้เลาสั่งก็สั่งเบิ่ง
ไป
แล้วเจ้าไปยางไปเนาะ
ไปอยู่ไปก่อน
ไปยังไงข่อยข่อยร้อนอยู่หน้า
ไม่ละ
มึง
บ้านนี่ไหม
นั่นละ
มึงก็ไปสั่งเอารถเปียงรถละสิบบาทอ่ะ
ขวดอิหยังอะ
อืมเราบ่สั่งดิเรานับราคาเลย
ติต้องถามเลาก่อนจักบาทเดี๋ยวนี้
ไปไปสั่งเอาเดี๋ยวนี่ไหนราคาดีของขวดบาทบัดติ
สองขวดบาท
เออ
จบกว่าบ่
สองขวดบาทติติ
นี่ขวดใหญ่ๆเลยวันนี้
อ๋อ
ไปเอามาขนมาให้ตาดอนไป สะเดาดินลวกกินกับบ้องปลาแดก ของแซ่บอืมทุกคนยายๆไปเก็บมา
เขาชัดอยู่บ่ว่าที่บุญเนี่ย
ชาร์จเขาได้เบิดละ
เห็นบ่
เออ
อ่ะมันก็จะบ่รู้ว่าด้านถึงโดน
ลูกมันอยู่
หึ
มันเดือนใหม่แล้ว
เจ้าหนาบ่ได้บ่มันเป็นอหยัง
หาก่อนมาได้ดิ
เจ้าไปธนาคารเลย บอกว่ามันเฮ็ดบ่ได้คือเก่า ของพ่อใหญ่อ่อนยังเฮ็ดได้อยู่นั่น
เจ้าหนาในว่าได้เสียไหม
เออ ไปบอกธนาคารใหม่ อยู่
ดวงดีไปขี่กับพ่อ
พ่อเฮ็ด โอเคค่ะทุกคน แล้วเราทำกับข้าวกันแล้ว ขอบคุณค่ะ